ดีครับสนุกมากเลยครับ ก็ปั่นมาจากช่อง 7มาถึงลานพระบรมทรงม้านี่ก็ ไม่ได้ปั่นจักรยานมาปกตินะครับ คือไม่ได้ออกไปปั่นจักรยานกับเขาแต่ว่าปั่นมาตั้งแต่เด็กแล้ว วันนี้ได้ปั่นมานี่อยากจะปั่นต่อเลยนะครับรู้สึกว่าจากช่องมานี่แค่ประมาณ9
อืม
โลมันแป๊บเดียวจริงๆอะครับ
อืมอืม อืมอืมอืม
ตอนแรกผมก็เป็นห่วงอยู่ว่าเอ๊ะเราไม่ได้ปั่นมานาน9
อืม
โลคือเรานึกว่าเวลาเราขับรถ จากที่ช่องมาที่นี่
อืม
มันใช้เวลานานเนื่องจากรถติด
รถมันอืมอืม
แต่พอปั่นจักรยานมานี่แป๊บเดียวจริงๆเลยรู้สึกว่ามันสั้นเกินไป
อืมอืม อืมเรื่องอากาศมันมีผลต่อเราไหมครับ
จริงๆเราเป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์อยู่แล้วนะครับอย่างปั่นจักรยานก็คล้ายๆกันในการที่อากาศร้อนเวลาเราปั่นเวลาเราเคลื่อนไหวมันไม่ร้อนแต่เวลาเราหยุด
อืม
พวกไฟเขียวไฟแดงเนี่ยมันจะร้อนแค่ตอนนั้นนะครับ
อืมฟิตมาขนาดไหนครับกลับมาร่วมกันปั่นเพราะไม่ได้ปั่นมานาน มันต้องพร้อมขนาดไหน
ปั่นไปรอบ คอนโดหนึ่งรอบครับ
แฮกไหมครับแฮกไหม
สบายมากจริงๆก็ ปกติเป็นคนออกกำลังกายอยู่แล้วแล้วก็ยิ่งเราเล่นละครบู๊อะไรโหเราอยู่กลางแดด อย่างนี้เป็นชั่วโมงอยู่แล้วนะครับคือเราก็ไม่ค่อยกลัวเรื่องแดด อย่างที่บอกตอนแรกเราไม่ได้ปั่นมานานก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงแต่พอปั่นมาแล้วนี่คือสบายมากจริงๆผมแบบ
กะน้ำกะไม่ถูก อืมอืม
สบายเพราะจักรยานเดี๋ยวนี้โหมีเกียร์นะมันก็ช่วยได้เยอะครับ
เออ แสดงว่าถ้าให้ปั่นต่อไปอีกให้ครบ
อีก50 โลผมยังได้เลยครับตอนนี้ไม่ได้พูดเลยอันนี้จริงๆเพราะเนื่องจากสนุกด้วยครับคือถ้าปั่นคนเดียวอาจจะไม่ได้
อืม
feel นี้แต่นี่เรามาปั่นกับพี่ๆน้องๆ
อืม
ทางช่อง 7แล้วก็โอ้โหพี่ๆน้องๆพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกคนนี่โอ้โหสนุกอะครับ
อืมอืม อืมเป็นไงบ้างครับเห็นชาวไทยมาร่วมกันปั่นอย่างพร้อมเพรียงกัน
ดีใจมากคือทุกคนออกมาแสดงความรักความจงรักภักดีต่อพ่อหลวงนะครับรู้สึกแบบตื้นตันใจจริงๆนะครับปลื้มมาก
อืม
แล้วก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในส่วนนั้นนะครับ
อืม